สวัสดีครับผมเล็กจาก Thaicar-accessories นะฮะวันนี้ผมอยู่กับ Mazda 2 5 ประตูนะครับ เราได้ทำการติด ทีวีดิจิตอลแล้วก็เปิดโหมด AV in นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชมกันดูนะฮะ
ประเพณีโบราณนั้นก็แบ่งงานเป็น2วันนี้ก่อนครับสวดมนต์เย็นแล้วก็ฉันเช้าหรือฉันเพลในวันรุ่งขึ้น
โอเคครับ ตอนนี้อยู่หน้าของ GPS นะฮะขอลอง
แต่ปัจจุบันเนื่องจากความ รีบร้อนของสังคมหรืออย่างไรก็แล้วแต่บางทีเราเขารวบงานเข้าเป็นงานวันเดียวนะครับ
โหมด AV in หน่อยครับ
ก็คือว่า ในจำนวน30รูปกำลังขึ้นประจำอาสน์สงฆ์นะครับ เบื้องหลังที่ประทับของ30รูปกำลังขึ้น
โหมด
ประจำอาสน์สงฆ์นะครับ
ทีวีนะครับ ลองเลื่อนช่องดูครับผม
เบื้องหลังที่ประทับของสมเด็จพระรัตน์ แล้วก็เจ้าวงเธอพระราชสมสวรี ก็เป็นที่
อ๋อเป็นรายการพิเศษนะครับ ก็ทุกช่องเหมือนกันหมด ขอชมเกี่ยวกับ USB นะฮะของกล่องทีวีต้นที่สามารถอ่าน USB ได้ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 สองท่าน คือคุณพลอยไพลินและคุณสิริกิติยาเจนเซ่นที่เมื่อกี้เราได้เห็นแล้วนะครับ เมื่อพระสงฆ์ขึ้นนั่งประจำอาสน์สงฆ์แล้วเจ้าพนักงานปฏิบัติ เช่นเดียวกับ
เข้าไปที่มีเดียครับแล้วก็เข้าไปที่ภาพยนตร์ครับ ตัวนี้กล่องทีวีต้นนะสามารถอ่านไฟล์หนังไฟล์ MP3 ไฟล์ JPEG ได้ครับ
Imagine you're on a plane.
โอเค นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะฮะ
There's someone next to you. What do you say?
ทุกท่านก็สามารถที่จะเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะครับ
こんにちは、リサです。
ตัวนี้ก็
Hi, I'm Lisa.
เราใช้ในรูปแบบของปลั๊ก Y-socket หมดเลยนะครับทุกอย่างไม่มีการตัดต่อสายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
Introducing yourself in Japanese is easy. In this lesson,
รูปแบบ control พวงมาลัยนะครับ
you're going to learn how, with Mark and Shunsuke,
ก็ใช้ได้ปกตินะครับ
who meet on a plane.
เกียร์ถอยนะฮะ กล้องมองหลัง
Mark's moving to Tokyo.
ก็ ใช้งานได้ ปกตินะครับหมดของโรงงาน
His family is going to join him later in the month.
นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมเล็ก ไทยคาร์เอ็กเซอรี่ก็ขอจบการ
Shunsuke is in the seat when Mark gets on the plane.
รีวิวเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
Let's watch.